ของ พระตำหนักเขาค้อนะครับ พระตำหนักเขาค้อ นอนหนึ่งคืนอายุยืน1 ปีนะครับผม นี่คือด้านจุดชมวิวครับผม หนาวครับ นี่จุดลงไปชมวิวนะครับผม นะครับ นี่คือความงดงามของเขาค้อครับ วันนี้หนุ่มพนาชาแนล จะพามาเยี่ยมชม พระตำหนักเขาค้อนะครับผม เดี๋ยวมาดูความงดงามของพระตำหนักเขาค้อกันนะครับ อากาศหนาวครับ ปากสั่นเลยครับนี่คือทางลงไปดูจุดชมวิวพระตำหนักเขาค้อนะครับผม ว่าเป็นยังไงนะครับมาดู พระตำหนักเขาค้อครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูด้านล่างครับว่าเป็นยังไงนี่คือพระตำหนักเขาค้อ นะครับผมนี่คือประวัติของการสร้างพระตำหนักเขาค้อ ที่แห่งนี้นะครับ เดี๋ยวดูซูมดูนะครับว่าเป็นยังไง นี่คือส่วนของพระตำหนักเขาค้อครับผม ทางขึ้นมาก็สูงชันพอดู เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านในว่าเป็นยังไงนะครับ ดูพระอาทิตย์ขึ้นที่ พระตำหนักเขาค้อแห่งนี้นะครับ ว่าเป็นยังไง หนาวครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้นสวยงามเลยครับ วันนี้นักท่องเที่ยวขึ้นมาก็ ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับผม ผมจะแวะนี่ส่วนนี้คือ ศาลแม่ย่าครับผม ดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับศาลแม่ย่า ทางลงไปดูพระอาทิตย์ขึ้นตรง เขาค้อแห่งนี้นะครับว่าเป็นยังไงมาดูวิวสวยๆกันครับ หนาวครับผมมาดูพระอาทิตย์ขึ้นตรง จุดชมวิว เขาค้อนะครับว่าเป็นยังไง ว่าเป็นยังไงครับวิวตรงนี้ครับ วิวตรงพระตำหนักเขาค้อนะครับ ดูความสวยงามของที่นี่นะครับ ดูวิวที่สวยงามของ พระตำหนักเขาค้อแห่งนี้ครับ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้น ครับผมสวยงามมากครับณจุดนี้ครับ วันนี้หนุ่มพนาชาแนล ดูหมอกพระอาทิตย์แรกของ วันนี้นะครับ ที่เขาค้อนะครับ ดูความงดงามของพระอาทิตย์ขึ้นตรงนี้ครับ หนาวครับผม อากาศค่อนข้างหนาวเลยครับตรงนี้วันนี้ นี่คือจุดชมวิวพระตำหนักเขาค้อ นะครับ อากาศหนาวครับ สวยงามมากครับตรงนี้ครับ ดูพระอาทิตย์ขึ้นที่ เขาค้อแห่งนี้นะครับ ดูความงดงามของ พระอาทิตย์ครับอันนี้ดู ทิวเขา ด้านบนนะครับเป็นไง นี่คือ ความงดงามของพระตำหนักเขาค้อแห่งนี้นะครับ หนุ่มพนาชาแนลก็ พามาชมบรรยากาศ ยามเช้า ที่ บนพระตำหนักเขาค้อครับ หนาวครับโอ้ยมือสั่น หมอกขึ้นจางๆด้านล่างครับ สวยครับดูความสวยงามของที่นี่นะครับผม ว่าเป็นยังไง ช่วงนี้ก็สวยครับ แสงแรกพระอาทิตย์แรกของที่นี่นะครับว่าเป็นยังไง มีความงามของ พระตำหนักเขาค้อในวันนี้นะครับ ดูบรรยากาศ ตรงนั้นก็เป็นลานกางเต็นท์ครับพวกมานอนกลางคืนที่นี่ ก็ก่อไฟกันเลยครับเพราะอากาศตรงนี้หนาวเย็น นี่จะเป็นบ้านพัก ของพระตำหนักเขาค้อแห่งนี้นะครับ ว่าเป็นยังไง ครับ คลิปการเยี่ยมชมพระตำหนักเขาค้อวันนี้ก็ คงมีเรื่องราว มา ฝาก FC ของหนุ่มพนาชาแนล ได้พอสังเกต นะครับผมเดี๋ยวจะขึ้นไปถ่ายดูด้านบนนะครับขึ้นตรง จุดไฮไลท์ตรงนี้นะครับ ก็ดูความสวยงามครับ ตำหนักเขาค้อแห่งนี้พระอาทิตย์กำลังขึ้นสวยงามมากครับผม แต่อากาศ ค่อนข้างหนาวครับ พระตำหนักเขาค้อตรงนี้นะครับ ว่าเป็นยังไง หนาวครับ อยู่ที่สวยงามของ เช้านี้ที่พระตำหนักเขาค้อนะครับ
ย้อนแสงไหมนะจ๊ะ
จะล็อกหมดแล้วเนี่ย
สวยครับ
มันเบาขามันเบา
นั่นเขาถ่ายนู่น
ความงดงามของพระตำหนักที่นี่ครับ นักท่องเที่ยวก็ มีมากัน ขึ้นมาดูเรื่อยๆนะครับผม ในส่วนพระตำหนักแห่งนี้นะครับผม ครับคลิปการเยี่ยมชมพระอาทิตย์ขึ้น ตรงพระตำหนักเขาค้อ ก็คงมีสิ่งสวยๆงามๆมาฝาก FC ได้เท่านี้นะครับผมขอบคุณครับ ครับ FC ของหนุ่มพนาชาแนลนะครับผม วันนี้หนุ่มพนาชาแนลจะพามาเยี่ยมชม ในส่วนของพระตำหนักเขาค้อนะครับ มาดูแสงอาทิตย์แรกเริ่มของวันใหม่นะครับบนจุดชมวิว บนพระตำหนักเขาค้อนะครับผม ว่าจะมีความสวยสดงดงามเป็นยังไงนะครับนี่แสงแรก อาทิตย์แรกแสงแรกของวันนี้ครับ ความงดงามของพระตำหนักเขาค้อครับวันนี้ ดูความงดงามของที่นี่นะครับว่าเป็นยังไง ตรงนี้ก็เป็นแนวป่าสนครับที่มีความงดงาม ที่แบบนี้ ครับเดี๋ยวจะไปดูด้านล่างว่าเป็นไงครับ นักท่องเที่ยวก็เริ่มจะเยอะแล้วครับ นี่ก็เป็นด้านสวนของ บ้านพัก ที่นักท่องเที่ยวมาค้างแรมค้างคืนที่นี่นะครับ อากาศเริ่มหนาวเย็นครับ พาไปลงดูด้านล่างอีกหน่อยว่าเป็นยังไงนะครับผมว่า ตรงพระตำหนัก เขาค้อแห่งนี้ว่า ดูวิวสวยๆในตรงนี้นะครับ ของพระตำหนักเขาค้อวันนี้นะครับ ครับด้านล่างก็จะเป็น ตัวอำเภอเขาค้อนะครับ หมอก สวยสดงดงามครับ นี่ก็เป็นจุดหนึ่งของ ไฮไลท์ของ เพชรบูรณ์หรืออำเภอเขาค้อแห่งนี้นะครับ ที่มีความสวยงาม ในวันนี้นะครับ มาดูวิว ตรงสวยๆงามๆของ บนพระตำหนักแห่งนี้นะครับว่าเป็นยังไง ครับ นี่คือความงดงามของพระตำหนักเขาค้อในวันนี้ครับ ก็อีกมุมมองหนึ่งครับของพระตำหนักแห่งนี้นะครับ นี่เต็นท์นักท่องเที่ยวมากางตรงนี้คงจะหนาวน่าดู ขนาดมากลางวันยัง อากาศยังค่อนข้างจะหนาวเลยครับเดี๋ยวไปดูวิว ด้านล่างว่าเป็นยังไงครับโอ้ยแดดแรงแล้ว นี่วิวอีกด้านหนึ่งของ จุดชมวิวตรงนี้ครับเป็นยังไง
ที่ว่าเราขึ้นไปเขาอยู่ข้างบนใช่ไหม
ความงดงาม ของเขาค้อตรงนี้
แล้วเราก็อยู่ข้างล่างพวกก็สอยเอาสอยเอาเลยอย่างเดียวเลย
นี่คือหมอกยามเช้าครับ
เอาทหารไม่ตายอย่างเดียวเลย เขาอยู่บนเขาก็สอยลงข้างล่างกันเรียบร้อยมานะ แต่จะขึ้นไปถึงเขาอะ
สิ่งสวยงามของที่นี่ครับ ด้านล่างหมอกก็เยอะนะครับ
เริ่มคุณแล้ว
ความงดงามของอาทิตย์แสงแรกครับ โอ้มืดแดดจ้าซะแล้ว
เอ้
ครับความงดงามของ
เพื่อน ไป เมื่ออาทิตย์ที่แล้วไปทุ่งดอกบัวตอง
ครับนี่คือคลิปความงดงามของพระตำหนักเขาค้อในเช้านี้ครับผมขอบคุณครับ